เออ ผิดกันทะเลาะกัน <coughs> หลายหลายคนนะ หลายต่อหลายคนที่เคยได้ยินมาว่าทะเลาะกันในเรื่องของการแย่ง FC กันนี่ เออ ผิดใจกันหมางใจกันหลายคนอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ที่ออกจากมันน่ะ หมายถึงว่าคนในหมู่บ้านเนี่ย ที่เป็น ที่เข้าข้างอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะ ที่เข้าข้าง และที่เคยช่วยเหลือน่ะ พอผู้ใหญ่ใจดีเขาติดต่อ แล้วรู้ว่าเขาหลังบ้านกันเนี่ย โอ้ย ค่ะ ผิดใจคักขนาดจ้ะ เออ ไปใส่ความเขาเลยบาดนี้ แต่เดี๋ยวก็หาว่าผู้นี้ขายข่าว เดี๋ยวก็หาว่าผู้นั้นนินทา เดี๋ยวก็จังซั่น เดี๋ยวก็จังซี่ เดี๋ยวก็ว่าไปนอนกับผัวกู จังซั่นจังซี่ อีกละ เออ ใส่ความเป็นคนไปทั่ว <laughs> แม่นบ่ขนุน <laughs> สาเหตุต้นๆ <laughs> สาเหตุต้นๆ ไม่ได้มีอะไรเลย กลัว กลัว FC นี่ไปสนับสนุนคนอื่น บ่ให้ไปจากกู ถ้าไปจากกูก็คืออีนั่นคือคนเลวจ้ะ คนเลว คนไม่ดีจ้ะ นะ <coughs> ถ้าสมมุติว่าพี่ม้า <coughs> มาสนับสนุน มาอยากจะช่วยเหลือ หรือสนับสนุนขนุนนี่ อีขนุนนี่ เออ อีขนุนนี่เป็นคนชั่วไปเลย กูก็สิเว้า เว้า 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 เว้าให้กับคนที่ยังอยู่นำกูเนี่ย ฟังว่าอีขนุนนี่มันหักหลังกู มันบ่ดีกับกู มันชั่วจังซั่น มันบ่ดีจังซี่ ให้คนที่ยังอยู่นำกูนี่ โจมตีอีขนุน นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ หลายต่อหลายคน เออ หลายต่อหลายคน นี่เป็นจังซี่เด้ เออ นิสัยมันเป็นจังซี่ จ้ะ <coughs> พี่ของหนูมีหลายคนอยู่ พี่แหม่ม พี่ของหนู พี่ๆ ของหนู พี่แหม่มของหนู <laughs> เออ มีหลายคนยังเหลือจะคน ใครอยากให้บ้านน็อกดาวน์ เออ คิดเอานะคะ ผู้ใดสิให้ค่ะ บ้านน็อกดาวน์ นี่จะ เออ อันแล้วมาบอกว่าจะมาสร้างบงสร้างบ้านให้ จังซั่นจังซี่ ดูถูกเขา อ๋อ ถ้ามึงทำตัวดีๆ ไม่แน่มึงอาจจะได้จริงๆ ก็ได้นะ แม่นบ่ ซุมื้อนี้เด้ แม้กระทั่งบานประตูก็ยังต้องขอค่ะ <laughs> เออ เออ <coughs> ขนาดผัวของหนูนี่ พี่หนูดีของหนู ไม่ว่าแต่ผัวของหนูค่ะ พ่อกับแม่ของหนูก็ยัง เออ เป็นครอบครัวนรกเลยค่ะ <laughs> สำหรับชีวิตหนูน่ะ เป็นชีวิตแบบโดดเดี่ยวนะคะ เออ ไม่มีใครดีกับหนูเลยค่ะ ค่ะ ชีวิตนี้ทั้งชีวิตมีแต่คนจ้องทำร้าย มีแต่คน <laughs> อาฆาตมาตร้ายกับหนู เออ มีแต่คน อิจฉาตาร้อนหนู ค่ะ ชีวิตหนูทำไมต้องเจอแต่แบบนี้คะ นะ เออ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน ชาวบ้านที่นี่ก็ไม่มีใครน่ารักค่ะ เออ มีแต่คนใจร้ายค่ะ เออ อยู่ไปก็ เออลำบากใจค่ะ หนูไม่รู้ <laughs> ค่ะ ค่ะ ขนุนก็หอยเหม็นค่ะ ชอบเอาน้ำหอมมาฉีดหอยค่ะ เออ อยากกินเหล้าเวลากินเหล้าเมาแล้วก็เด้าเด้งเด้าเด้งค่ะ นะ <coughs> ผิดกันแม่ ขนาดมีผัวอยู่แล้วยังผิดกันเรื่องผู้ชายเนาะคือเอาซ้ำนี่ล่ะค่ะ แม่นบ่ขนุน <laughs> มีผัวอยู่เป็นหัวรักหัวต่อปะคะ เออ นะ ชาวบ้านจ้องแต่จะยืมเงินค่ะ เขาอิจฉาค่ะ เขาคิดว่ามีเงินค่ะ ชอบมาให้ทำบุญ ใช่ไหมคะ ค่ะ เออ แต่เขาไม่รู้หรอกค่ะว่ากว่าหนูจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นะคะ มันลำบากแค่ไหนหนูต้องปากกัดตีนถีบหนูต้องใช้หยาดเหงื่อแรงงานหนู กว่าจะได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของหนูอ่ะ ค่ะ <laughs> หุยนางน่ารักตุย ห่าแหละ <laughs> ว่าคนอื่นอิจฉาใช่ว่าคนอื่นอิจฉาชาวบ้านก็มีแต่คนใจร้าย มีแต่คนคอยจ้องแต่ มายืมเงินค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเคยประกาศว่าจะปล่อยเงินดอกไงคะ เออ บางขนาดเราอ่ะ เรายังรู้เลยค่ะ ว่าหญิงอะประกาศอะปล่อยดอกค่ะ <laughs> เขาก็สิไปยืมตัวแม่นบ่ล่ะเจ้าของปล่อยดอกเนาะ อะ <laughs> เออ ผู้หญิงคนนี้อันตรายนะ ใครเข้าใกล้ไปคบด้วยน่าจะถือหอกค่ะหอกหอยหอกคอยแทง <laughs> ข้างหลังตลอดเวลา ถ้าใครทำไม่ถูกใจหรือ นางหรือคนนั้นๆหมดประโยชน์ใช่พี่เจ๊ก อีนี่อีในนิทานเรื่องนี้น่ะ เออ ก็ปล่อยดอกมันบอกประกาศเนาะว่าปล่อยดอกเนาะเงินหลายคักมันมีทางออกเด้ค่ะ เออ ปล่อยกินดอกเด้ค่ะ <laughs> ค่ะ เขาก็สิไปขอหายืมตัว ผู้นั้นผู้นี้ก็สิไปยืมตัวแม่นบ่ล่ะ ค่ะ บัดนี้สงสัยสิ จังใดล่ะไผไปยืมก็บ่ให้ไผไปยืมก็บ่ให้แต่หากเอามาเว้าลำเลิกนะแหม เอามาเว้าลำเลิกนะแหมมีหลายคนนะที่ไปยืมแล้วก็ไม่ให้ แต่เอามาพูดว่า นี่ก็ไปยืม30,000นี่ก็ไปยืม นี่ก็ไปยืม มันจะให้คนยืมก็ต่อเมื่อมันเห็นผลประโยชน์ว่ามันจะได้อะไรจากการให้เงินคนนั้นยืม เออ อย่างบักศอกจังซี่ เออ นะ มันเห็นแล้วว่ามันสิใส่งานเด้ เออ กูให้ยืม กูให้ยืมได้จังซี่ไหม เออ นะ ไปยืมไปแล้วบ่มีเงิน บ่มีเงินคืนกูก็ยึดที่จ้ากูเอาที่ก็ได้จังซี่ไหม ประมาณนี้ อีนี่มันไม่ธรรมดา เมื่อก่อนก็ไม่ได้คิดว่าจะมานั่งพูดนิทานเรื่องนี้หรอก ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งกับใครอยู่แล้วนอกขนุน กูก็ไม่ค่อยยุ่งเรื่องใคร ไม่ค่อยพูด ไม่พูดเรื่องของใครอยู่นะ แต่ว่าอีนี่มันเกินไง เออ มันเกิน มันก็หาเรื่องกูเด้ล่ะ ค่ะ โอ้ยกินข้าวก่อน เซาคอมเมนต์ละ เออ บักบี้กำลังมากับผัวกู <laughs> เขากำลังพากันมา นิทานเด้อค่ะเว้านิทานอย่าห่อนโตเด้อแม่นจ้าเว้านิทานสุมือสุเว้นนี่นะเอออย่ามาห่อนโตเด้อไผก็ได้เออ นะถึกสุนตีนกูเด้อ <laughs> ไม่มีเงินขอเป็ดต้มขัดดอก จ้ะใช้งานได้ ขู่ได้ด้วยใช่คุณกาญจนา นะ จังสันตัว ค่ะ แล้วผู้อื่นนี่เว่าคือ เป็นคนที่ชอบอวดด้วยนะ